คุณกำลังรับชมรับฟังคืนเผาผี Ghost Night สนับสนุนเรื่องหลอนๆโดยเฟิร์มครับบำรุงเส้นผมหนวดเครา add ไลน์เฟิร์มนะครับ สวัสดีครับอาร์ต
สวัสดีครับพี่นัท
สวัสดีครับผมวันนี้หนึ่งเรื่องครับเป็นเรื่องของเอ่อเราไปรับฟังมา
ครับใช่ครับ
ผ่านมาสักประมาณห้าปีและเกิดขึ้นที่จังหวัดลำพูน
ครับผม
นะฮะชื่อเรื่องรีสอร์ทลับแล
ครับ
อาร์ตพร้อมไหม
ครับผมพร้อมครับพี่นัท
เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ครับคือเรื่องเนี้ยครับผมได้ยินมาจากรุ่นพี่ของผมคนหนึ่งครับชื่อพี่อาร์ตเหมือนกัน
ครับ
ครับพี่อาร์ตเขาเล่าถึงตัวของเพื่อนเขาครับว่าเพื่อนเขาอะครั้งหนึ่งเคยไปเที่ยวที่ต่างจังหวัดครับแล้วก็ไปเจอเรื่องราวแปลกๆก็เลยเอามาแชร์ให้ฟังครับพี่นัท
อืม
คือผมขอสมมติชื่อของเพื่อนพี่อาร์ตเนี่ยเป็นคุณเอกับคุณบีแล้วกันเนาะจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ
ครับผม
อ่าทั้งคู่เนี่ยเป็นแฟนกัน
อ่า
ทีนี้ครับพี่นัทย้อนกลับไปเมื่อห้าปีที่แล้วครับคือตัวของคุณเอกับคุณบีเนี่ยเขาทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
ครับ
แล้วช่วงนั้นนะครับมันเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ตัวของพี่เอกับพี่บีเนี่ยเขาก็เลยมี
อ้อ
plan ว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยจะไปเที่ยวเชียงใหม่กัน
อ้อ
ด้วยความที่เทศกาลอ่าปีใหม่อะครับก็โอ้โหปลายปีอะพี่นัทก็จะต้องมีการเดินทางกันเยอะแล้วก็คับคั่งมากเนาะ
อ่ะถูก ถูกถูก
ตัวของพี่เอกับพี่บีเนี่ยเขาก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยจะไปก่อนละกันประมาณสักวันที่ยี่สิบห้า
อืม
อ่าจะได้ไม่ต้องรถติดหรือว่าไปแย่งกันใช้ถนนในวันปีใหม่
ครับ
นะครับพอถึงวันที่ยี่สิบห้าครับปรากฏว่าไอตอนเช้าเนี่ยก็ทำงานตามปกติครับพี่นัท
อ้อ
จนตอนเย็นๆหน่อยเนี่ยก็เก็บเสื้อผ้าแล้วก็ขับรถออกจากกรุงเทพในวันนั้นเลยฮะ
ครับ
ทีนี้ระหว่างที่เดินทางไปที่เชียงใหม่ครับเขาก็ไม่ได้รีบอะไรฮะเขาก็ตะเวนข้างทางไปเรื่อยครับเจอตรงไหนก็แวะเจอตรงไหนก็จอด
อืม อืม
ก็ตะเวนซื้อของซื้ออะไรไปเรื่อยจนเข้าเขตของลำพูนครับพี่นัทเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยก็ดึกแล้วฮะประมาณสักโอ้โหห้าทุ่มกว่าจะเที่ยงคืนแล้วอะพี่นัท
ฮะ ครับ
ด้วยความที่ก็ทำงานมาทั้งวันแล้วฮะกะครั้นว่าจะขึ้นไปเชียงใหม่เลยเนี่ยก็กลัวว่าไม่ไหวแน่เลยคือทำงานมาแล้วก็ขับรถอีกกลัวว่าจะไม่ไหวก็เลยลอง
อ้อ
search ในเอ่อ Google Map ครับว่าในแถวเนี้ยมันพอจะมีโรงแรมใกล้ๆหรือเปล่าเหมือนกับจะขอนอนพักสักแป๊บนึงก่อนอ่าแล้วเดี๋ยวพอตอนเช้าค่อยขับรถต่ออะไรทำนองนี้ครับพี่นัท
อืม ครับครับ
ที่ระหว่างที่ search ไปครับเขาก็ไปเจอโรงแรมอยู่โรงแรมหนึ่งฮะซึ่งอยู่ห่างจากจุดที่เขาอยู่เนี่ยประมาณสักยี่สิบกิโล
อ้อ
เขาก็อ่ะโอเคยี่สิบกิโลใกล้ๆเดี๋ยวทนอีกนิดเดียวเดี๋ยวก็ถึงละ
ครับ
เขาก็เลยขับรถไปฮะก็ขับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆฮะจนประมาณสักสิบกิโลครับพี่นัทปรากฏว่าเขาไปสะดุดอยู่กับป้ายชื่อรีสอร์ทรีสอร์ทหนึ่ง
อืม
มันปักอยู่ข้างทาง แล้วก็มีไฟสีส้มๆเนี่ยติดอยู่ตรงป้ายทางเข้าด้วย
อืม
เขาก็เอ้า ตรงนี้ มันมีรีสอร์ทเหรอ
เออ
ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย อุ้ยถ้ามันมีรีสอร์ทอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องไปถึงยี่สิบโลแล้วก็เอาเข้าตรงนี้แหละเพราะยังไง้เดี๋ยวก็ต้องไป
โอ
walk in อยู่แล้ว
เออ
ก็เข้าตรงนี้เลยแล้วกัน เขาก็เลยหักรถครับพี่นัทเลี้ยวเข้าไป
ครับ
ซึ่งตอนที่เลี้ยวเข้าไปครับเขาบอกว่าช่วงนั้นนะด้วยความมันเป็นหน้าหนาวด้วยทำให้
อืม
ตอนที่เลี้ยวเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีพวกหมอกพวกอะไรแบบนี้ขึ้นครับพี่นัท
อ้อ
เขาบอกว่าตอนเลี้ยวเข้าไปปุ๊บ สองข้างทางเนี่ยเป็นป่าหมดเลย เป็นถนนแล้วก็ข้างทางสองข้างเป็นป่าหมด
ครับ
และถนนก็เป็นลูกรังนะครับเป็นพื้นไม่เรียบเป็นลูกรัง เขาก็ขับรถเข้าไปครับประมาณสักร้อยเมตรได้ครับพี่นัทก็ไปเจอ รีสอร์ทอยู่จริงๆอยู่ในนั้นจริงๆซึ่งรีสอร์ทเนี่ยครับมันเป็นรีสอร์ทคล้ายๆรีสอร์ทโบราณนะครับเป็นรีสอร์ทไม้
อืม อืม
แบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นเหมือน รีสอร์ทย้อนยุคหน่อยเป็นไม้บ้านไม้ยกสูงอะไรทำนองนี้ครับพี่นัท
อืมอืม อืม ครับ
เขาก็อ่ะหุยเออโอเคเจอรีสอร์ทแล้วเก็บของกันดีกว่า
อ้อ
เดี๋ยวเข้าไปเช็คอินกัน
ครับ
เขาก็เก็บของเก็บอะไรครับใส่กระเป๋ามาเดินลงมา ซึ่งตอนแรกเนี่ยตอนหลังจากที่เดินลงมาเนี่ยเขาเอะใจอยู่อย่างแรกเลยครับพี่นัทคือ ในรีสอร์ทเนี่ยตรงลานจอดรถฮะ
อ้อ อ้อ
มันไม่มีรถคันไหนเลย มีรถเขาจอดอยู่คันเดียว
ไม่มีคนมาพักเลยอะ พูดง่ายๆโอ
ใช่ครับพี่นัท้ เขาก็เอ้า หรือว่าไปจอดรถที่อื่นกันหรือเปล่าอาจจะมีที่จอดข้างหลังอีกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้
อืม อืม อืม
ก็เอาโอเคไม่ได้สนใจด้วยความที่ง่วงก็ขอเดินเข้าไปหน่อยแล้วกัน ก็พอไปถึงก็มีพนักงานต้อนรับมารับครับพี่นัท ซึ่งพนักงานต้อนรับเนี่ยก็เอาน้ำพวก welcome drink เอาอะไรมาให้ฮะแต่ว่าที่มันแปลกเนี่ยคือ
ครับ
พนักงานต้อนรับเนี่ย ใส่ชุดไทยครับพี่นัท
โอ้โฮ
ใส่ชุดไทยแบบว่าเป็นผู้ชายใส่ชุดไทยแบบไม่ใช่ชุดไทยพวกเสื้อสีขาวกางเกงโจงกระเบนนะครับ
อา
เขาบอกว่าเป็นชุดไทยที่กางเกงอ่ะอ่าเป็นสีแดงโจงกระเบน แต่ถอดเสื้อ
อุ๊ย
แล้วก็ตรงคอตรงอะไรเงี้ยมีพวกเครื่องทองอะไรห้อยอยู่เต็มคอไปหมดเลย
มีสังวงสังวาลอะไรห้อยเต็มเลย
ใช่ครับ
โอ้
และที่สำคัญเนี่ยนอกจากชุดจะโบราณแล้วยังไม่อ่าแล้วยังไม่พอนะครับคือทรงผมก็ยังโบราณด้วย
ครับ
คือเป็นทรงผมมัดจุกซะอย่างนั้นเลย
โอ้ ๆ
เขาก็โอ้โหโรงแรมนี้วินเทจจังเลยอ่ะ
โอ้โฮ
นอกจากจะโบราณทั้ง
ที่พัก
โรงแรมแล้วเนี่ยใช่
อืม
ยังโบราณถึงตัวคนบริการด้วย
เออ
เขาก็นั่งรอที่เคาน์เตอร์ครับตัวของพนักงานเนี่ยก็เลยเดินมาบอกว่า จะมาพักเหรอครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะอะไรประมาณนี้นะครับเขาเขาก็เอาน้ำเอาอะไรมาให้
อา
สักพักก็มีผู้ชายคนหนึ่งครับแต่งตัวเหมือนกันเลยเดินมาที่เคาน์เตอร์แล้วก็บอกว่า จะมาเช็คอินเหรอ เขาก็อ๋ออ๋อใช่ครับใช่ครับเขาก็เลยมีการเช็คอินเช็คอะไรกัน แต่ว่าการเช็คอินนะครับ ปกติทั่วไปถ้าเราไปที่โรงแรมเนี่ยเขาก็ต้องมีการให้บัตรประชาชนแล้วก็
อาถูก
เช็คอินเข้าในคอมใช่ไหมครับ
ใช่
แต่ว่าที่นี่คือใช้มือเขียนลงสมุดครับพี่นัท
อ้อ Manual เลย
อุ้ยเขาก็โอ้โหทำไมมันวินเทจขนาดนี้อ่ะ
อืม <chuckles> เออ
เขาก็เอาโอเคไม่เป็นไรเขาก็เอาเขียนก็เขียนก็เขียนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ พนักงานก็ให้กุญแจมา ซึ่งกุญแจเนี่ยมันไม่ได้กุญแจเหมือน เหมือนห้องสมัยใหม่ด้วยนะครับพี่นัท
อา
มันเป็น กุญแจทองเหลืองอะที่ดอกยาวๆ
โอ้โฮ
โอ้โหไม่รู้ย้อนกลับไปกี่ปีใช่ครับพี่นัท
ยาว ๆใหญ่ๆ อื ม ๆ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 
เขาก็โอ้โห เออเออแปลกดีแปลกดี
เออ
อ่ะหยิบมาครับก็มีเด็กเบลบอยเนี่ยพาไปส่งที่บ้านฮะ ซึ่งเขาบอกว่าห้องพักเนี่ยเขาบอกว่าคิดราคาแค่ห้าร้อยบาทเอง
อา ก็ไม่แพงอืม
เขาก็เออ
ปกติ
ไม่แพงแล้วก็
อืม
อุยงเทศกาลด้วยมันน่าจะแพงกว่านี้นะแต่ได้ห้าร้อยก็โอเคแล้วแหละ
ครับ ครับ
ก็เลยอ่ะหยิบของหยิบอะไรขึ้นมาเดินไปที่บ้านของตัวเอง ซึ่งอ่าตอนที่เขาไปถึงห้องพักเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆก็คิดว่าคงจะเป็นห้องเล็กๆเหมือนคล้ายๆโรงแรมม่านรูดอะไรประมาณนี้หรือเปล่า
อืม
แต่พอมาถึงห้องพักจริงๆเนี่ยคือมันไม่ใช่แค่ห้องธรรมดาครับพี่นัท คือมันเป็นบ้านเลย เป็นบ้านเรือนไทยทั้งหลังเลย
ห้าร้อย บาททั้งหลังเนี่ยนะ
ใช่ครับพี่นัท
โอ้
โอ้เขาบอกว่าตอนนั้นคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้ม
อ้อ
เขาก็อ่ะโอเคส่งของส่งอะไรขึ้นเปิดประตูเข้าไปปุ๊บเบลบอยก็ยกของมาให้ และเบลบอยเขาบอกว่า งั้นกระผมขอตัวก่อนนะครับ แล้วก็เดินหายไปเลย
อ้อ
เขาก็เข้ามาดูในห้องฮะพอมาถึงในห้องเนี่ยพอมองตรงไปข้างหน้า ก็จะเห็นเป็นเตียงนะครับแล้วก็มีมุ้งเนี่ยพาดเป็นมุ้งคล้ายๆเหมือน หนังหนังไทยสมัยโบราณนะครับที่มันจะเป็นมุ้งสามสามด้านนะครับที่จะมีด้านหนึ่งเปิดเอาไว้อ่า
อาๆๆ อา
และทางด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ
ครับ
เขาก็เอาของเอาอะไรวางฮะก็เตรียมตัวจัดแจงจะอาบน้ำอาบท่าแล้ว ทีนี้ระหว่างที่กำลังจะอาบน้ำปรากฏว่าตัวของคุณบีเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยเอ ฉันลืมเครื่องสำอางอ่ะ ไปเอาให้หน่อยดิ
อ้อ
ตอนนั้นเขาก็เฮ้ยเอาละเออได้ได้ได้กะว่าจะหันไปเรียกเบลบอย ซึ่งพอเดินออกมานอกห้องปุ๊บ ไม่ทันเกินถึงหนึ่งนาทีเลยเขาบอกว่าเบลบอยคือเดินหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้
อืม ๆ
ตอนแรกเขาคิดว่าเฮ้ยหรือว่าอาจจะเดินหลบมุมไปตรงไหนหรือเปล่า
ครับ
หรือว่าจะเดินเข้าซอกเข้าซอยอะไรหรือเปล่า
ครับ
ก็เอาโอเคไม่ได้คิดอะไรเขาก็อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปให้ก็ได้ก็เอากุญแจรถมาเดินออกจากบ้านไป ไปถึงหน้าโรงแรมครับไปเจอไอ้ลานจอดรถเมื่อกี้เนี่ย
อา
เขาบอกว่าหลังจากที่เดินมา ไอ้ตรงนี้มันมีงานขึ้นครับพี่นัท
ฮะ
มันมีงานจัดขึ้นเฉยเลย
เออ เป็นงานอะไรอะ
คือ เป็นงานคล้ายๆงานรำวงเป็นงานเหมือนคล้ายๆมีการละเล่นพวกมอญซ่อนผ้า
อ้อ
มีการไล่รำมีการเต้นรำกันอยู่ตรงนั้นนะครับมีกงมีกองตีอะไรกันเยอะแยะไปหมดเลย ซึ่งก็บอกว่าตอนที่เข้ามาไม่เจอนะ
อ้อ
แต่พอเดินกลับมาเนี่ยเฮ้ย ทำไมมามาเต้นรำเต้นอะไรกันแล้วอ่ะ
อืม ๆ ๆ
เขาก็เออก็โอเคไม่ได้อะไรก็เลยเอามือถือมาถ่ายให้แฟนดู ว่าเนี่ยเอ้ยเออมันมีงานอย่างนี้ด้วยนะจะมาเล่นด้วยกันหรือเปล่า
อ้อ เออ
ก็ถ่ายแชะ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 เก็บไว้ก่อนนะครับแล้วก็ไปหยิบของในรถนะฮะหยิบของหยิบอะไรขึ้นมาปุ๊บก็เห็นว่าเอ้ย คนในนั้นก็ยังร้องเล่นเต้นรำกันอยู่โอ้มีการละเล่นสนุกสนานกันอยู่ตรงนั้น
อืม
ก็เลยรีบเดินไปหาแฟนเลยครับพี่นัทเดิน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 ไป บอกเธอ หุยตรงนั้นมีงานด้วยไปป่ะ ไปไปเล่นกับเขาไหมมีงานน่าสนุกด้วยนะ คุณบีก็เลยบอกว่าเฮ้ยไม่ไปอ่ะขอนอนดีกว่า
เออ
เนี่ยเดินทางมาไกลแล้วขอนอนดีกว่าอาบน้ำอาบท่าเตรียมนอนได้แล้วนะ ตัวของคุณบีเขาก็เลยเข้าไปอาบน้ำก่อน
ครับ
นะครับทิ้งให้คุณเอเนี่ยเขานั่งอยู่ที่อ่าที่นอน คุณบีพออาบน้ำเสร็จคุณเอก็เข้าไป ซึ่งเขาบอกว่าตอนเข้าไปในห้องน้ำเนี่ยห้องน้ำก็โบราณเหมือนกันพี่นัท
เออ
คือในห้องน้ำอ่ะมันเป็นคล้ายๆโอเพนแอร์เลยคือไม่มีหลังคา
ครับ
แล้วก็จะมีตุ่มอยู่ใบหนึ่งคือตักอาบเลย
อ้อ
เขาก็อ๋อโอเคไม่เป็นไรก็อาบน้ำอาบท่า
โอ้โฮ อ้อ
ไอ้พื้นห้องน้ำเนี่ยก็จะเป็นไม้ใช่ไหมครับพี่นัท
ครับ
เขาบอกว่าไอ้พื้นที่เป็นไม้เนี่ยพอเขามองลอดไม้ไปฮะ พอมองลอดไปพอมองตรงไปเนี่ยมันก็จะเห็นไอ้ลานจอดรถที่เขาไปหยิบของมาเมื่อกี้นั่นแหละ
อ๋อ เออ ๆ
พอมองไปปุ๊บ เขาบอกว่าไอ้การละเล่นตรงนั้นคือหายไปแล้ว
อ้าว
เขาก็เอ้ย อะไรอ่ะคือเก็บไปแล้วเหรอ เฮ้ยเวลาไม่ถึงสิบนาทีเนี่ยถ้าจะเก็บ อ่าถ้าจะเก็บอุปกรณ์เนี่ยมันน่าจะมีเศษซากของคนเดินอยู่บ้างดิ
ใช่ถูกต้อง
มันคงไม่ได้เก็บไปไวขนาดนั้นหรอก
เออ
แต่ด้วยความที่เออโอเคเขาคงเห็นว่ามันดึกแล้วมั้งคงจะเออเกรงใจเราหรือเปล่าเรามาทักอะไรอย่างนี้มาพักอะไรก็โอเคไม่ได้อะไรครับก็อาบน้ำอาบท่าเสร็จปุ๊บ ออกมาก็เตรียมเข้านอนแล้วครับพี่นัท
ครับ
ซึ่งระหว่างที่หลับไปในคืนนั้นนะเขาบอกว่าตัวของคุณเอเนี่ยที่เป็นผู้ชายเนี่ยเขาบอกว่าเขาฝัน
อืม
เขาฝันว่าตัวเองเนี่ย เดินไปที่งานวัดงานหนึ่ง ซึ่งในงานวัดที่เขาฝันเนี่ยเขาบอกว่าในงานวัดเนี่ยไม่มีการละเล่นอะไรเลย ไม่มีพวกปาโป่งไม่มีพวกยิงเป้า
อ้อ
จะมีแต่ร้านค้าเนี่ย ตั้งขึ้นเต็มวัดไปหมดเลย
อ้อ
แล้วก็ในร้านค้าก็จะขายพวกขนมขายของกินซะส่วนใหญ่คือการละเล่นอะไรไม่มีเลย และคนในฝันเนี่ยเขาบอกว่าก็แต่งตัวแบบโบราณโบราณหน่อยไว้แกะใส่โจงกระเบนนะครับเดินกันให้ทั่วงานเลย
ครับ อืม ครับ
ซึ่งในฝันเขาบอกว่าเวลาตอนนั้นเนี่ยเขาอยู่ในฝันนานมาก
เออ
จนนานเท่าไหร่ไม่รู้ครับพี่นัทปรากฏว่าก็รู้สึกตัวขึ้นมา แต่ว่าพอรู้สึกตัวขึ้นมาเนี่ย ก็เห็นว่าเออมีแสงท้องฟ้าเนี่ยส่องมาอ่อนๆแล้วน่าจะใกล้ๆประมาณเช้าตรู่แล้ว
อืม
แต่ว่าสิ่งที่มันทำให้เขาตกใจมากที่สุดเนี่ยคือ หลังจากที่เขาตื่นขึ้นมาเนี่ย เขาตื่นขึ้นมาในรถของตัวเองครับพี่นัท
ในรถ
ในรถของเขาที่เขาขับมาเมื่อวานนั่นแหละพี่นัท เขาก็เอ้า
อ้าว
ก็เอ้ยเดี๋ยวนะเมื่อคืนก็ไปนอนในในบ้านนี่หว่า
เออ
ตอนแรกคิดว่าละเมอหรือเปล่าหรือว่าตอนที่มาหยิบของให้แฟนเนี่ยอาจจะเผลอหลับหรือเปล่า
หือ
พอหันมาข้างๆ ก็เจอแฟนนอนอยู่เบาะข้างๆเหมือนกัน เขาก็เอ้ย
ครับ
ถ้าแบบนี้คือมันมันไม่ใช่แล้วนะ
จะละเมอมาด้วยกัน
ก็เลยมองตรง
สองคนเหรอ มันเป็นไปไม่ได้ โอ้
ใช่ครับพี่นัท
ๆ
เขาก็เลยมองตรงไปข้างหน้าฮะปรากฏว่าข้างหน้าเนี่ยมันก็มีเป็นบ้านบ้านเรือไทยจริงๆที่เป็นรีสอร์ทที่เขาเจอเมื่อคืนจริงๆครับพี่นัท
อา ๆ
แต่ว่า มันเป็นรีสอร์ทร้าง มันเป็นบ้านร้างทั้งหลังเลยทั้งโซนเลยครับพี่นัท
จริงเหรอ?
มีพวกต้นไม้มีไม้เลื้อยมีหยักไย่ขึ้นเต็มบ้านไปหมดปกคลุมบ้านเต็มไปหมดเลยครับพี่นัท
เออ
ซึ่งตอนนั้นเขาก็พยายามเรียกแฟนบอกเฮ้ยเธอเธอเธอตื่นก่อนตื่นก่อน นี่เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย เขาก็สลึมสลือตื่นมาครับก็โอ้โหร้องตกใจกันหมดเลยเฮ้ย
เออ เออ
เมื่อวานที่เห็นมันไม่ใช่แบบนี้นี่หว่า
ครับ
โอ้โหตอนนี้คือเขา ทำอะไรไม่ถูกแล้วพยายามจะถอยรถกลับไปทางเดิม แต่ว่าทางที่เข้ามาเนี่ย มันถูกกั้นด้วยต้นไม้ ต้นหญ้าเต็มไปหมดเลยครับพี่นัท
หือ เดี๋ยวนั้นแสดงว่ามันไม่สามารถที่จะเข้ามาได้
เหมือนเขา ครับ ถูกต้องฮะเหมือนเขาขับลุยหญ้าเข้ามาเลยฮะเหมือนลุยต้นไม้เข้ามาเลยไม่สามารถออกไปได้
โอ้โฮ ครับ
ครับก็โอ้โห ตายแล้วทำไงอ่ะ พยายามถอยรถถอยเข้าถอยออกพยายามจะออกไปให้ได้
เออ
ก็ขับผ่าต้นไม้ขับผ่าอะไรไปฮะรถรถเป็นรอยหมดเลยพี่นัท
ครับ
ซึ่งเขาบอกว่าเขาใช้เวลาอยู่นานพอสมควรนะครับกว่าจะออกไปจากตรงนั้นได้ใช้เวลาประมาณสัก ชั่วโมงกว่าๆทั้งๆที่ระยะทางที่เข้ามาเนี่ย ร้อยเมตรเองนะพี่นัท
เออ
แต่เขาบอกว่าในตอนนั้นนะคือเหมือนขับแล้วมันก็วนอยู่ตรงนั้นนะครับไม่ออกสักทีขับแล้วก็วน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 อยู่ตรงนั้นน่ะ
ครับ
จนเขาก็เลยพนมมือครับบอกว่าเนี่ยขอโทษนะครับถ้าทำอะไรผิดไปเนี่ยขออโหสิกรรมขอโทษด้วยผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆ จนเวลาหนึ่งชั่วโมงนะก็ขับออกมาได้พี่นัท โอ้โหทีนี้พอขับออกมาได้เนี่ยก็บึ่งตรงไปเชียงใหม่เลยครับไม่พูดไม่จากันสักคำเลยครับพี่นัท
อ้อ อ้อ อ้อ
ซึ่งทริปนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเป็นทริปที่ไม่สนุกเลยทั้งทริปเลย
ครับ
แต่ว่าไม่ได้คุยอะไรกันเรื่องนี้นะครับพี่นัทจน
ไม่ได้ย้อนกลับมาพูด อืม
ใช่ครับจนเที่ยวกันเสร็จ ขากลับก็ต้องมาผ่านในตรงที่
อา
ที่เข้าตรงนั้นอ่าแต่ว่าอยู่ถนนคนละฝั่งกัน
อา
ซึ่งเขาบอกว่าตอนที่ขับรถกลับมาเนี่ยพอผ่านในจุดๆนั้นเนี่ยเขาบอกว่าไอ้ตรงป่าตรงนั้นเนี่ยตอนเขามองเข้าไปซึ่งตอนนั้นเป็นตอนเช้าแล้วนะครับพี่นัท แต่ว่าพอมองเข้าไปเนี่ยเขาก็เห็นแต่แค่ไอ้รอยที่ที่เขาลุยออกมานั่นแหละ แต่ว่าพวกป้ายหรือว่าพวก บ้านร้างเนี่ยที่เป็นเรือนไทยเนี่ยก็ไม่มี
ฮะ
แต่ว่า แต่ว่าเห็นเป็นทางที่เขาลุยเข้าไปจริงๆเป็นรอยรถเข้าไปจริงๆอ่า
แต่บ้านไม่มีแล้ว
แต่บ้านไม่มีแล้ว
เฮ้ย
ผมไม่รู้ว่าตอนที่เขาเอ่อขับรถผ่านเนี่ยด้วยความที่มันอยู่ถนนคนละฝั่งหรือเปล่าทำให้เขาเนี่ย อาจจะไม่เห็นว่าข้างในมันมีบ้านเพราะว่ามันถูกต้นไม้ปกคลุมหรือเปล่า
อา อา อืมเป็นไปได้
แต่ว่าหลังจากที่เขา กลับมาที่กรุงเทพเนี่ยพี่นัทจำได้ไหมครับว่าเขาถ่ายรูป กับงาน
จำได้ครับ
อ่าเขาบอกว่าเขาก็เลยหยิบโทรศัพท์มาดูว่าเนี่ยเฮ้ยตอนที่เขาลงไปเอาของเนี่ยเขาเห็นว่ามีคนเนี่ย
อา
มามาเต้นรำเต้นอะไรกันจริงๆนะ
อืม
พอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาปรากฏว่ามันมีรูปจริงๆพี่นัท แต่ว่ารูปที่เขาถ่ายได้เนี่ยมันเป็นเหมือนเวลาเราถ่ายรูปแล้วเราเลื่อนมือถือขึ้นนะครับมันจะเป็นภาพแบบปืดๆเบลอๆหน่อย
อ๋อ
อ่าเป็นภาพแบบปืดๆไม่ชัด
เหมือนภาพไม่ชัด อื
ใช่ครับ
ม ๆ ๆ ๆ
แต่ว่าก็พอจะมองออกนะครับว่าตรงไหนคืออะไรแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ชัดเป๊ะเหมือนถ่ายนิ่งๆอะครับพี่นัท
ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวนะ เป็นลักษณะก็คือ
เรื่องนี้ครับ
เป็นลักษณะก็คือพี่ที่ลงมาอยู่ในกล้อง แล้วก็ข้างหลังเนี่ยเบลอ ๆ ถูกไหมครับ ไม่ได้มีคนไม่ได้มีอะไร
ครับ
เห็นเป็น เห็นเป็นต้นไม้เปล่า หรือว่าเห็นเป็นอะไร หรือเห็นเป็นมืด ๆ
เห็นเป็นคนเลยครับแต่ว่ามันจะเป็นภาพแบบลางๆครับพี่นัทเป็นปืดๆลางๆใช่ครับเป็นคนร้องเล่นเต้นรำกันอยู่
เป็นคนเลยเหรอ? เฮ้ย บ้าจริงสิ
มีกองฟงกองไฟใช่ครับพี่นัท
อุ๊ย ขนลุก เออ
อือ
อ้าว ครับ
ครับ
อ้าว แล้วยัง ยังไงต่อ พอ พอดูรูปเสร็จปุ๊บ
เขาก็เลยเหมือนมาคุยกันว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะหรือว่าที่เราไปไปที่นั่นน่ะ มันอาจจะเข้าไปในอีกมิติหนึ่งหรือเปล่า
อา เป็นไปได้
อ๋อครับผม
เป็นไปได้เป็นไปได้ อาจจะหลุดไปอีก หนึ่ง มิติ
ครับ
นะครับ โอ้โฮ
ครับผมเรื่องราวประมาณนี้ครับพี่นัท
เดี๋ยวนะ พี่อยากรู้มากเลยอะ ตอนที่เขาไปอะ ที่อาเล่าให้ฟังว่า เขาเนี่ยไปเช็กอินด้วย
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้มีการคีย์เข้าคอม แต่เขียนลงในสมุดบันทึก คงไม่ได้ไปดูหรอก
ครับ
หลังจากนั้นคงไม่ได้ไปดูหรอกว่า มันมีสมุดอันนั้นจริงหรือเปล่า หรือมีรายชื่อเราจริงหรือเปล่า นึกออกไหม
ครับ
โอ้โฮ ถ้าเห็นนะ ถ้า ถ้า ถ้าตอนกลับมาแล้วแบบแวะอะ แล้วก็เหมือนกับ เดินเข้าไปแล้วไปดูสมุดเล่มนั้นว่า มีชื่อเราเขียนจริงนี่ โอ้โฮ กรี๊ดเลยนะ
ครับ
หรือแม้กระทั่งน้ำที่อาบอะ
<chuckles>
ไปเอาน้ำอะไรอาบอะ
ใช่ครับพี่นัท ใช่ครับ
โอ้โฮ
หล่อเลยนะแบบนั้นน่ะ
โอ้
<chuckles>
ๆ แต่ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ก็ไม่ เอ่อ ใช้คำว่าอะไรดีอะ มันมันมองได้สองมุมนะมุมมุมที่หนึ่งก็คือเขาอาจจะหวังดีก็ได้เพราะเราเนี่ยขับรถไปไกลแล้วแล้วตอนนั้นอาจจะล้าป่ะถ้าไม่เจอรีสอร์ทต้องอาจจะขับไปอีกไกลป่ะถูกไหม
ใช่ครับพี่นัท
โอ้นะฮะแต่ว่านึกภาพดิมันไม่มีโรงแรมอะรถ
ใช่ครับพี่นัท
รถคันหนึ่งมีมีคนอยู่สองคนถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ขับเข้าไปในในดงในป่าแล้วไปจอดนอนอยู่สองคนน่ะโอ้โห
ครับ <laughs>
อ่ะแต่ก็ไม่มีไม่ไม่เขาเรียกอะไรไม่มีไม่มีใครมาทำร้ายหรือไม่เกิดเหตุการณ์อะไรที่ที่ที่แปลกๆถูกไหมฮะก็เจอแต่แบบที่ที่เห็นมันก็ไม่ไม่ไม่ได้มาหลอกหรือไม่ได้มาอะไร
ถูกครับพี่นัท ครับ
อ่ะถ้าคิดอีกมุมหนึ่งคือถ้าคุณไม่เจอโรงแรมแล้วคุณฝืนขับไปอ่ะคุณอาจจะเกิดอุบัติเหตุก็ได้ป่ะ
ใช่ครับพี่นัท
หรืออาจจะง่วงแล้วก็หลับในหรือเปล่าก็เป็นไปได้คือมองได้สองมุมเนาะ
ครับ ครับ
เอออ้าวนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดเนาะ
ใช่ครับพี่นัท
เฮ้ยโอ้โหตั้งชื่อรีสอร์ทลับแลนะเกิดขึ้นที่ลำพูนแล้วกันนะไม่ขอบอกว่าตรงตรงช่วงไหนนะโอ้โหเล่าสนุกมากดีมากเลยวันนี้สองเรื่องสนุกเลยนะครับขอบคุณอาร์ตมากๆฝากด้วยครับสวัสดีครับอาร์ต
<laughs> ครับผม ครับ ครับพี่นัท ครับผมขอบคุณครับพี่นัท ครับสวัสดีครับผม
ฟังผีแบบสดๆได้ที่ช่องคืนเผาผี Ghost Night ทุกวันพฤหัสและศุกร์ตั้งแต่สามทุ่มเป็นต้นไป